โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยนะครับผมที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมช่องกันดั้มไบทีวีแล้วก็อยู่ในรายการ เน้นทรงไม่เน้นสุดครับผม โอเค วันนี้ก็อยู่กับเวฟ 110i นะครับผมก็ มีท่านผู้ชม ขอเข้ามาว่าอยากได้เวฟ 110i สีน้ำเงิน หรือว่าสีฟ้าวะจำไม่ได้อะไรสักอย่างในสีฟ้าสีน้ำเงินนี่แหละ นะฮะก็พอดีมีรถน้องแถวบ้านนะครับผมสี นี้พอดี นะครับแต่ว่ารถมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เพราะว่าเน้นทรงนะฮะก็ตามชื่อรายการเลยนะครับผมเพราะว่ารถมันเน้นทรงไม่เน้นสุดนะฮะเดี๋ยวดูทรงไว้ก่อนดูทรงดูสีไว้ก่อนนะฮะ ก็จะเป็นโลดำนะครับผม มันจะเป็นโลดำสีน้ำเงิน นะฮะ แล้วก็ คาร์บอนนิดๆคันนี้น่าจะทำเครื่องแล้วก็ทำลิ้นมาด้วย นะแล้วก็น่าจะมีแมปกล่องมา ไม่รู้ว่า มันทำมาหมดเท่าไหร่ นะฮะเดี๋ยวดูแอบดูถังแอบดูน้ำมันก่อนน้ำมันเหลือเยอะ นะ โอเค ก็ขอเบิกตัว เจ้าของรถเลยเลยกันนะครับ โอเคเจ้าของรถมาแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ขออนุญาตออกสื่อแล้วกันเพราะว่าเป็นอายุน้อย100 โลนะฮะ <laughs> เป็นคนที่น่ารัก เดี๋ยวแปะ Facebook ให้แล้วกันแจกวาร์ปเผื่อมีคนไปดู <laughs> โอเคเรามาดูของแต่ง กันเลยอันดับแรก ก็ยังว่าอ้วน
ครอบบน
ไอ้ครอบชุดไฟ ครอบบน นะฮะตัวนี้น่าจะเป็นลายน้ำนะครับ ก็น่าจะ100 กว่าบาททั่วไปหรือเปล่า จักบาทอ้วน190หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่า Lazada ก็น่าจะมีขายตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ลากลงมาครับผม รอจัดจะเป็นสายถักนะครับ ตอนนี้สายถักกับปั๊มเดิม ข้างบนก็จะเป็นปั๊มเดิมข้างล่างก็ยังเป็นปั๊มเดิมอยู่นะครับผม สายถักของอย่างมาอ้วน
ของ
ของอะไรวะเนี่ยเลโซมาดิไม่ใช่ ของอะไรวะ
ตลาดทั่วไป
ก็ยี่ห้อตามนี้แล้วกันน่าจะของตลาดทั่วไป นะฮะ
280 บาท
280 บาทได้ทั้งเส้น ได้แค่เส้นเอาหัวนี่
รวมมาเลย
มาน้ำพร้อม บุหัวดิอ้วน นี่ ใส่มาโดนไปเนี่ย
ว่า
ประมาณปีกว่า ผมก็ถือว่าทนอยู่นะฮะ ของ100 กว่าบาทแต่ว่าไม่รั่วเลย ปกติมันจะรั่วออกตรงนี้หรือว่าตรงนี้ที่ย้ำหมุดมาไม่ดี นะฮะย้ำหัวมาไม่ดีน่าจะรั่วออกตรงแถวๆนี้แหละ เนาะ แล้วก็จะเป็นจานแต่งนะท่านผู้ชมจานแต่งก็น่าจะเป็นจานแต่ง Lazada นะครับ <laughs> นะอ้วน จานแต่งจักบาทอ้วนจานแต่ง
200 กว่าบาท
ประมาณ250ประมาณนี้เท่าที่เคยเห็นเคยใส่มานะครับผมแล้วก็จะเป็นโลฟาคอน นะฮะวันนี้ หนีจากเพื่อนๆมานิดนึงปกติเพื่อนๆเขาใส่กันโยโกนะแต่ว่าตัวนี้ใส่ฟาคอน นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นซีรีส์ 1.40 ขอบ17นะครับ ส่วนย่างอ้วนมึงใส่ยางเท่าเดียวเนี่ย
200
นี่วะ โอ้นี่ 50/100 R17 นะครับผม เท่ากันเลยยางหน้ายางหลังเท่ากัน
อย่างหลัง225
ยางหลัง1225นะฮะ โอเคเดี๋ยวไล่ภายนอกก่อนแล้วกันนะครับข้างในเดี๋ยวค่อยไปพูดกันอีกรอบหนึ่งนะ ตัดมา จะเป็นท่อครับผม อันนี้ท่อยี่ห้ออะไรอ้วน
ชานสปีด
ชานสปีด
หมกเงียบมากๆ
อันนี้ท่อผ่าหมก นะอันนี้เป็นท่อ110ใช่ไหมอ้วน ท่อ110นะครับผ่าหมกถ้าใส่ กันรอยตรงนี้กันร้อนตรงนี้ก็น่าจะสวยกว่านี้หรือเปล่า หรือปกติเขาก็แต่งกันแบบนี้เนาะ ปกติเขาก็น่าจะใส่กันแบบนี้ นะฮะสีดำๆมันน่าจะหล่อกัน นะครับ อ่ะถัดไปอีกอันหนึ่งก็เป็นโช้คโช้คตัวนี้เห็นเกือบทุกคันนะครับ ที่ช่องผมรีวิวมาเห็นเกือบทุกคันนะครับนี่น่าจะประมาณ
ซื้อมา800
800 กว่าบาทเฮ้ยทำไมมึงซื้อมาแพงกว่าเพื่อนวะ ของแท้ปะเนี่ย
บ่แท้
ของปลอม เฮ้ยแต่ทำไมมันแพงกว่าเพื่อนวะ เกรดเอบอกว่า เทียบแท้ นะโช้ค เรียบร้อย10เริ่มถามอันนี้มันปีใดนี่รถ
ปี17ครับ
เวฟ110i ปี17นะฮะ เนาะอ่ะผ่านไปแล้วก็ลงไปที่ arm เลย อันนี้เขาเรียก arm ยืดหรือ arm ย่นวะ
ยืด
เป็น arm ยืดใช่ไหมอ้วน
2 นิ้วของประบาล
เป็นของเวฟ125ประวาน เนาะ arm ยืด2 นิ้ว นะฮะ เบรกไม่ใส่ครับผมเดี๋ยวรถไม่ไหลนะ <laughs> เบรกไม่ใส่ครับเดี๋ยวรถไม่ไหลอ๋อ arm ยืดนะครับมันก็จะยืดประมาณนี้ นะ อ่ะต่อไปมาฝั่งซ้ายกันบ้าง ฝั่งซ้ายจะเป็น โซ่เขียว โซ่ของอะไรอ้วน
โอเค
โซ่ RK โอ้เดี๋ยวนี้เขาฮิต RK กันนะเขาไม่ฮิตพระอาทิตย์นะฮะ หรือว่ามันอันเดียวกันวะ
คนละอัน
คนละอันดิ พระอาทิตย์กับ RK คนละอันวะสเตอร์ใส่มาเท่าไหร่ครับเจ้าของรถ
4 29
14 กับข้างหลัง29โอ้
29
ก็ถือว่า เล็กมากๆน่าจะไหล ฮะคันนี้ โอเค ด้านนอกก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไปทำให้มันดีดมา <laughs> ไปทำบางคนหลังให้มันดีดมานะครับ ถ้าไม่ดีดอย่างนี้มันไม่โก้นะครับเราต้อง ใส่แบบดีดๆถึงจะโก้ นะครับโอเค มาดูใต้เบาะกันดีกว่าพี่น้องนี่ หัวใจหลักสำคัญนะครับเป็นกล่องเดิม แม่นบ่อ้วน กล่องเดิม remap ไหมนี่ map มา เปิด warp ได้ไหม map ที่ไหน
ช่างแจ็ค
ช่างแจ็ค ช่างแจ็คน่าจะเป็นช่างแถวบ้าน นะครับผมเนาะ map มาราคาเท่าไหร่อ้วน
ร้อย
600อันนี้คือโยนไฟล์เลยใช่ไหม
จุดสด
จูนสดเฮ้ยแถวว่าจูนสด600นะฮะวิ่งดีขึ้นเปล่า อันนี้ทำมาก่อน ลิ้นปะ
ก่อน
ทำมาก่อนลิ้นนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนลิ้นมายังไม่ไปเก็บน่าจะต้องเก็บลิ้นอีกนะฮะเพราะว่าลิ้น น้องมันใส่ลิ้น CB มา เขาเรียกลิ้น CB ใช่ไหมอ้วน ลิ้น CB ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่อ้วน ประมาณ
กับเรือน28มา ประมาณ600ครับ
600มาเป็นชุดเลย ทั้งฐาน แล้วก็ลิ้น600กว่าบาท
ครับกลับมา
โอ้สับกับเพื่อนมา ก็ถือว่า ประหยัดงบ นะฮะเป็น รถซิ่งงบประหยัดคันหนึ่ง ก็น่า ส่วนเรื่องความเร็วความแรงนะฮะเดี๋ยว ไม่พูดดีกว่าเพราะว่า จะดูไม่ดี นะฮะโอเคแล้วก็ข้างบน จะเป็นเบาะ ของเอก นะฮะอันนี้ก็น่าจะประมาณ600ไม่อ้วน ประมาณ450 โอเคประมาณ450นะฮะแล้วก็เครื่องเดิมใช่ไหมอ้วน เครื่องทำอะไรมาบ้างครับข้างในฝาดำๆเนี่ย
ทำโลก53 กับข้อเหวี่ยง125
มีลูก53ข้อเหวี่ยง125
เกียร์สองแต่งเกียร์สี่แต่ง
เกียร์2แต่งเกียร์4แต่งยังไงครับ
เครื่องทดมา
อ๋อเป็นเฟืองทดของเกียร์ ของเวฟ110หรือว่าของรุ่นอื่นมาใส่อ้วน ของเวฟ110โดยตรงเลย เนาะก็น่าจะวิ่งดีอยู่ นะฮะเพราะว่า ถ้าจะทำคลิปวิ่งให้ดูน่าจะไม่ได้นะฮะ เพราะว่าไมค์มันไม่ขึ้น ไมค์มันพังนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าพังตรงนี้หรือพังข้างบน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ รวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่อ้วนแต่งมาหมดเนี่ย
แต่งไปเรื่อย
แต่งไปเรื่อยไม่รู้ไม่ได้จำด้วยเท่าไหร่ นะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับส่วนความเร็วความแรงผมไม่พูดถึงดีกว่านะเพราะว่า รายการผมก็บอกแล้วว่าเน้นทรงไม่เน้นสุดนะครับวันนี้เอามาให้ดูทรงกัน ว่าเวฟ110สีน้ำเงินปี2017มันแต่งแบบนี้แล้วสีมันจะออกมาอย่างนี้นะฮะถ้าใส่ท่อถ้าใส่อาร์มมันก็จะออกมาแบบนี้ นะฮะ ข้างหน้าได้โหลดบ้วน ข้างหน้า ก็โหลดอีก
กะเอาครับ
กะเอาอันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะประมาณ
2 นิ้วได้
2 นิ้วโดยประมาณที่โหลดกันทั่วไปก็น่าจะ2 นิ้วนะฮะแล้วก็มีเก็บน็อตทองเรื่อยเปื่อยนะฮะตาม พื้นสีแล้วก็ตาม หูเบรกนะครับ โอเค ถ้าใครชอบใจคลิปนี้หรือว่าอยากดู เวฟ110หรือว่าอยากดูรถรุ่นอะไรสีอื่นก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเผื่อแถวบ้านมีจะได้แชร์กันว่า แต่งแบบนี้มันสวย เน้นทรงนะครับไม่เน้นสุดเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมถ้าเกิดชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า